ต้องขออภัยหยุดยาวแบบหายหน้าหายตาไปเกือบสิบวันเนื่องจากเป็นโควิด สิบเก้า อาการหนักเอาเรื่องขอบคุณที่รอนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วเสือสมิงออกอาละวาดโดยมันแปลงเป็นลุงสีเพื่อหลอกให้หมูลงมาร่วมวงนั่งข้างกองไฟกับมันชายร่างท้วมเกิดจะพลาดท่าดีที่มีชายวัยกลางคนลักษณะเหมือนกับชาวป่าชาวเขาเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเขามีท่าทีรู้เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับมากบอกให้พวกคณะเดินทางกลับออกจากป่า ทว่าลุงคมแกก็มีเหตุผลทำให้ชายปริศนาบอกจะพาพวกคณะเดินทางไปสู่หมู่บ้านของตนเพื่อให้หมูได้รักษาตัวก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แสงแดดในยามเช้าของรุ่งอรุณวันใหม่ ค่อยๆสาดแผ่ขยายจากดวงสุริยันทิศตะวันออกกินผืนป่าใช้เวลาไม่ถึงอึดใจก็มาถึงบริเวณที่พวกคณะเดินทางพักค้างอ้างแรมอยู่ ซึ่งก็ไม่มีใครได้นอนหลับพักผ่อนหลังจากเกิดเหตุการณ์เสือสมิงบุกเข้ามาเล่นงานถึงภายในชายวัยกลางคนปริศนาเหลือบมองหมูที่ตอนนี้ท่าทางอาการจะทุเลาลงก่อนจะพูดขึ้นว่าเดินไหวไหม ถึงจะเดินไม่ไหว ก็ต้องเดินให้ไหวแล้วล่ะหากชักช้าพักค้างอ้างแรมที่นี่ต่อเกรงว่ามีโศกนาฏกรรมแน่ๆ พวกมันเริ่มจับตามองเราแล้วล่ะโดยเฉพาะเหยื่อที่อ่อนแอที่สุด ชายปริศนากล่าวขณะเหลือบมองหมูแกลุกขึ้นเอาเท้าเขี่ยดินกลบกองไฟที่มอดไปแล้วก่อนหันไปพูดกับพี่ใหญ่ว่า เอ็งน่ะไปเอาน้ำมาราด เพื่อความมั่นใจอีกสักหน่อยประเดี๋ยวไฟมันก็ไหม้ป่าหากไม่ทำให้มันดีๆ พี่ใหญ่รับคำไปตักน้ำในลำธารใกล้ๆจัดการดับกองไฟที่หลงเหลือหลังจากนั้นชายปริศนาก็พูดขึ้นอีกว่าเอาล่ะได้เวลาออกเดินทางแล้วหมู่บ้านข้านั้นแม้อยู่ไม่ไกลแต่หนทางมันก็ไม่ได้สะดวกสบายพูดจบเขาก็ออกเดินนำทางทันทีโดยมีพวกคณะเดินทางคนอื่นๆ คอยเดินตามแบ่งหน้าที่กันตามได้รับหมูได้รับความช่วยเหลือจากลุงศรีและพี่ใหญ่คอยมาช่วยพยุงพาเดินลุงคมที่เห็นการกระทำของพี่ใหญ่ก็คิดในใจว่าชายคนนี้มันก็นิสัยใช้ได้แม้บางครั้งมันจะทำตัวเป็นเด็กบ้างก็ตามทุกคนเดินลัดเลาะลึกเข้าไปในป่ากินเวลาใหญ่ไปพักหนึ่งจากเช้ารุ่งอรุณก็มาถึงเวลาเที่ยงเที่ยงพอดีชายปริศนาจึงบอกให้พวกคณะเดินทางพักตามอัธยาศัยทำให้ทุกคนแยกย้ายจับจองหาที่นั่งเพื่อหย่อนกายส่วนชายปริศนานั้นเขาก็นั่งมุมมุมหนึ่งอยู่คนเดียวลุงคมด้วยความสงสัยในหลายๆอย่างของตัวชายคนนี้จึงเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆโดยยื่นกระบอกไม้ไผ่อันมีน้ำจากสายธารเย็นๆให้ชายปริศนายิ้มแต่ก็ไม่ได้รับเอาไว้ลุงคมไม่รอช้าก็เข้าเรื่องถามทันทีว่า พวกข้าก็ต้องขอบคุณเองที่ช่วยจากเสือสมิงนั่นเอาไว้ แต่เรานั้นยังไม่ได้รู้จักมักจีชื่อเสียงเรียงนามกันเลย ข้าชื่อคมนั่นไอ้สี แล้วลุงคมแกก็แนะนำพรรคพวกชี้เรียงคนจนครบทุกคนชายปริศนาจึงแนะนำตัวว่าข้าชื่อแดงเป็นชาวบ้านชาวเขาอาศัยอยู่แถบๆนี้นี่แหละ ว่าแต่เอ็งมาทำอะไรกันในป่าลึกล่ะ ชายวัยกลางคนชั่งใจเล็กน้อยแต่ก็คิดได้ว่าชายที่ชื่อแดงคนนี้ไม่น่าจะเป็นคนเลวร้ายอะไรไม่เช่นนั้นละก็คงไม่เอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงเพื่อช่วยคนแปลกหน้าคิดได้เช่นนี้ลุงคมจึงยอมที่จะบอกว่า พวกเราตามหาคนแดงชายวัยกลางคนทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะพูดขึ้นว่า ตามหาคนในป่านี่นะหรือ ชื่อเสียงเรียงนามคนที่พวกเองตามหาล่ะเผื่อว่าข้ารู้จักแถบนี้ไม่มีใครรู้ดีไปมากกว่าข้าแล้ว ลุงคมส่ายหน้าพร้อมกับพูดว่า ชื่อเสียงเรียงนามข้าก็ไม่รู้หรอกเบาะแสมีเพียงแค่ว่าเขาอยู่ในป่าแถบนี้หวังว่านะเออว่าแต่ เอ็งมาทำอะไรในป่าตอนกลางค่ำกลางคืนเหรอคราแรกข้าก็นึกว่าเอ็งมาล่าสัตว์กับหมู่คณะแต่นี่ข้าก็ไม่เห็นอีกอย่างการแต่งตัวดูสบายๆสำหรับคนที่จะเข้ามาล่าสัตว์ในป่าดึกๆดื่นๆมันแปลกๆนะ แดงชายวัยกลางคนหัวเราะแล้วก็พูดขึ้นว่า จะว่าหาของป่าล่าสัตว์ไหมนั้น มันก็ไม่เชิงนักหรอกเรียกว่าออกมาเดินเล่นเสียมากกว่า หากว่าได้สัตว์ป่ากลับไปที่หมู่บ้านมันก็ถือว่าเป็นของติดไม้ติดมือ ลุงคมงุนงงกับคำตอบของชายคนนี้จึงพูดถามต่อว่า เอ็งเป็นคนมีวิชาอาคมใช่ไหมข้ารู้สึกได้อีกอย่างที่เอ็งพูดในก่อนออกเดินทางและเหตุผลที่ช่วยพวกข้าคืออะไร แดงสวนกลับทันทีหลังจากโดนรัวยิงคำถามใส่ เอ็งนี่มันช่างพูดจริงๆเอาเถอะ อยากรู้ข้าก็จะบอก ข้าไม่รู้หรอกนะว่าตัวข้านั้นมีวิชาอาคมหรือไม่ ข้าทำไปตามความรู้สึกส่วนในเรื่องเหตุผลที่ช่วยพวกเอ็ง คืออย่างที่บอก ข้าออกมาเดินเล่นแล้วดันเจอกับพวกเอ็งพอดีจะเรียกว่าโชคชะตาก็ไม่ผิด แล้วที่ข้าบอกให้รีบออกมาจากจุดขัดห้างก็เพราะเมื่อคืนข้ารู้สึกถึงจิตสังหารสายตาอันจับจ้องในความมืดแรงอาฆาตอย่างไรล่ะข้าคิดว่ามันจะต้องเป็นพวกเสือสมิงไม่ผิดแน่ จึงบอกให้รีบๆออกเดินมา จากจุดที่เกิดเหตุอย่างไรล่ะเอาเถอะเอาเถอะได้เวลาออกเดินทางกันต่อมัวพิลี้พิไลพานจะมืดเสียก่อนเดี๋ยวจะอันตรายเอา ว่าแล้วชายนามว่าแดงก็ลุกขึ้นทำให้พวกคณะเดินทางคนอื่นๆเป็นอันรู้กันออกเดินทางกันต่อกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านมาช่วงบ่ายแก่ๆเสียงแมลงขับขานดังไปทั่วป่าเส้นทางที่แดงพามามันช่างรกทึบหาใช่ทางสัญจรไม่กระทั่งมาถึงปากทางเข้ามีรอยแยกระหว่างกลางพอให้คนสองคนเดินเข้าไปภายในแดงหันมาพูดกับพวกคณะเดินทาง ถึงแล้ว เขากล่าวด้วยรอยยิ้มซึ่งพวกคณะเดินทางได้แต่ชะโงกเพื่อมองสิ่งที่เรียกว่าทางเข้ามันมีแต่เถาวัลย์รกๆกับต้นไม้ขนาดใหญ่และเล็กขึ้นแน่นขนาดข้างๆปากทางเข้าจะเรียกว่าโน้มเข้าหากันเป็นอุโมงค์ด้วยก็ไม่ผิด ขณะพวกคณะเดินทางกำลังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแดงชายผู้เป็นเหมือนเจ้าบ้านแนะนำต่อเลยทันทีว่า ปากทางเข้าหมู่บ้านมันอาจจะแคบสักหน่อยแต่ก็เป็นที่ที่ดีเลยเชียวละเอาเป็นว่าเข้าไปข้างในแล้วก็จะเห็นเอง บอกเลยว่าชวนตะลึงแน่นอน พูดจบชายวัยกลางคนก็เดินลัดเลาะมุ่งเข้าไปภายในทันที ระหว่างทางพวกคณะเดินทางสังเกตเห็นเหมือนกับภาพเขียนวาดอยู่เต็มผนังหินทั้งสองข้างทางราวกับว่านี่คือประติมากรรมโบราณมีอายุมาหลายพันปีกระทั่งเห็นแสงปลายอุโมงค์ทันทีที่ทุกคนออกมาจากทางแคบๆต้องตกตะลึงกับหมู่บ้านอันซ่อนเร้นอยู่ภายในนี้จริงๆตรงกลางเป็นลานว่างขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยผนังผาอันมีบ้านเรือนสร้างติดกับผนังบ้างก็ใช้ถ้ำเป็นที่พักอาศัยต้นไม้ขึ้นไล่เรียงตามผนังจนถึงข้างบนอันมีรูขนาดใหญ่ให้แสงแดดส่องลงมาถึงราวกับว่าที่นี่เป็นโดมก็ไม่ปานเด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆรีบวิ่งมาหาชายที่ชื่อว่าแดงเรียกชื่อของเขากันอย่างเจ้ยแจ้วลุงแดงลุงแดงครับได้อะไรกลับมาไหมผลไม้ป่าหวานๆน่ะ ชายนามว่าแดงถอนหายใจทำหน้าสลดเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า พอดีดันไปเจอคนลำบากมานะ เลยไม่ได้เก็บของป่ามาฝากว่าแต่เห็นป้าชบาไหม เรียกป้ามาหาลุงหน่อย เด็กไม่รอช้าไปเรียกป้าชบาคนที่ชายวัยกลางคนต้องการมาไม่นานนักหญิงอายุอานาราวๆหกสิบเจ็ดสิบปีก็เดินหอบตะกร้าอันมีผักใส่จนล้นแดงไม่รอช้าขอให้ชบาช่วยรักษาชายร่างท้วมคนที่ตนพามาให้หน่อยทางหญิงชื่อชบารับคำบอกให้ลุงศรีกับพี่ใหญ่พาหมูไปที่เรือนของตนเรือนไม้อันทำติดกับผนังผาแบบง่ายๆมีของใช้พอจำเป็นตามที่พวกคณะเดินทางได้เห็นชบาจัดการเตรียมข้าวของไม่ว่าจะเป็นน้ำท่าหยูกยาอันทำจากสมุนไพรให้กับแดงอย่างเสร็จสรรพลุงคมที่หันมองแดงก่อนมองชบาแล้วก็พูดขึ้นว่า หมู่บ้านนี้มันก็สงบสุขและสวยมากจริงๆไม่คิดว่าจะมีคนอาศัยอยู่ในที่แบบนี้ด้วย ว่าแต่ได้ไปพบกับคนภายนอกบ้างหรือเปล่านะ ชบาเธอนั่งข้างๆก่อนตอบว่า ก็มีบ้างที่จะติดต่อกับคนเมืองเอาของป่าไปแลกเปลี่ยน ลุงคมได้ยินก็พยักหน้าก่อนจะพูดต่อว่า แล้วไม่คิดอยากจะไปอยู่ในเมืองหรือแบบนี้ไม่ลำบากหรือไรเด็กๆได้รับการศึกษาด้วยนะไปโรงเรียนอย่างที่ควรเป็น สิ้นคำแดงนั่งใกล้ๆจึงตอบว่า พวกเราชอบความสงบอยู่ที่นี่มันก็สบายใจดีซึ่งทุกคนก็เลือกความสุขแบบนี้เช่นกันแต่หากใครอยากอยู่ในเมืองต้องการความศรีวิไลก็หาได้มีใครว่าออกจากหมู่บ้านไปได้เลย เขากล่าวพลางบทยาพลางจังหวะนี้เองสุทินก็พูดถามขึ้นว่า เออว่าแต่เสือสมิงมันจะไม่ตาม มาล่าที่นี่ใช่ไหม ชายวัยกลางคนกล่าวด้วยท่าทางกลัวๆชบาได้ยินก็ตาเบิกโตพร้อมหันไปจ้องแดงแล้วก็พูดขึ้นว่า นี่ ออกไปล่าพวกเสือสมิงมาอีกแล้วเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าให้ต่างคนต่างอยู่ แดงถอนหายใจก่อนสวนกลับว่า ทำไงได้ล่ะนะก็ต้องดูแลความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านข้าก็ไม่อยากให้มันเข้ามาใกล้ๆในเส้นทางหาของป่าถ้ามันไม่มายุ่งกับพวกเรา ข้าก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันนักหรอกแต่นะ พักหลังๆพวกเสือสมิงมันก็มีท่าทีแปลกๆเริ่มจะเข้ามายุ่งย่ามกับเขตของคนมากขึ้น ราวกับมีบางอย่างไปกระตุ้นพวกมัน อีกทั้งพวกมันนั้นก็เหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยตอนข้าเฝ้าดูไอ้เจ้าพวกนี้ข้าเห็นเสือสมิงมันใช้มนต์อาคมสะกดให้พวกนี้หลับไหลเหลือเพียงไว้แค่ชายร่างท้วมกะว่าจะฆ่าไปกินเอาง่ายๆเลยละมั้ง พวกคณะเดินทางได้ยินคำสนทนาระหว่างชายที่ชื่อแดงกับชบาก็ตกใจ มันเป็นสิ่งที่แดงไม่ได้บอกลุงศรีจึงถามในเรื่องนี้ทว่าแดงก็ไม่สามารถตอบอะไรไปได้มากกว่านี้เนื่องจากตัวเขาเองก็ไม่รู้เช่นกัน กระทั่งหมูได้พักผ่อนโดยมีสุทินคอยดูแลอาสาอยู่ข้างๆทำให้แดงชักชวนพวกคณะเดินทางไปชมหมู่บ้านของตนแน่นอนว่าไม่มีใครปฏิเสธที่จะได้เชยชมหมู่บ้านแปลกๆซ่อนลึกอยู่ในดงป่าดงเขา แต่ก็สวยงามหาที่เปรียบได้ ผู้คนชาวบ้านไม่กี่สิบชีวิตใช้ชีวิตเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายตามสายตาที่พวกคณะเดินทางเห็นแม้จะไม่มีไฟฟ้าหรือสิ่งอำนวยความสะดวกแต่ดูจากรอยยิ้มไม่ว่าจะเป็นของลูกเด็กเล็กแดงคนเฒ่าคนแก่หรือแม้แต่หนุ่มสาวและไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นทุกข์แม้แต่น้อยของป่าอย่างผลไม้ชาวบ้านก็เอามาแบ่งให้กับพวกแขกของพรานแดงพวกเขามอบให้เสร็จก็ไปทำกิจของตนต่อลุงศรีสังเกตเห็นบางอย่างจึงพูดขึ้นมาว่า แดงหมู่บ้านนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงวะ ท่าทางเองเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่สิเหมือนกับหัวหน้าของคนที่นี่ แดงคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า เดิมทีที่นี่มันก็ก่อตั้งมาได้ไม่นาน จริงๆแล้วมันมีอีกหมู่บ้านหนึ่งที่พวกข้าอาศัยแต่ที่นั่นมันไม่ค่อยปลอดภัย ที่นี่ปลอดภัยกว่าจะว่าพวกเรากำลังหนีหลบซ่อนจากบางสิ่งที่น่ากลัว แต่ข้าก็ คิดไม่ออกว่ามันคืออะไร แกกล่าวด้วยท่าทางงุนงงพูดจาวกไปวนมาทำให้ไม่มีใครจะสนทนาถามต่อ ขณะเดินเชยชมหมู่บ้านที่แดงนั้นอาศัยอยู่จู่ๆเขาก็ถามในสิ่งที่พวกคณะเดินทางตามหาแต่พวกคณะเดินทางก็ยังไม่ได้ข้อมูลเพิ่มจึงไม่รู้จะตอบหรือขอให้แดงนั้นช่วยอย่างไรดี แดงจึงขอดูสมุดที่ลุงศรีพูดถึงหวังว่าตนนั้นจะช่วยอะไรได้บ้างคราแรกลุงศรีก็ไม่ได้ยอมให้แกใช้เวลาคิดอยู่ครู่หนึ่งและปรึกษาพรรคพวกอีกครู่หนึ่งทว่าได้ความเห็นที่ตรงกันคือยอมให้แดงรู้เรื่องของสมุดในแค่บางส่วนบางตอนเมื่อตกลงกันได้แล้วลุงศรีแกก็ควักสมุดปกหนังอันพกติดกายตลอดออกมาแกไม่รอช้ายื่นให้กับชายที่ชื่อว่าแดงซึ่งทันทีที่สมุดสัมผัสเข้ากับฝ่ามือของแดงมันเกิดแสงประหลาดเหมือนกับตอนที่เจอเข้ากับดาบน้ำผี แดงนั้นจู่ๆตาเหลือกหงายหลังล้มตึงพวกคณะเดินทางต่างตกใจรีบพากันเข้ามาช่วยแดงหิ้วปีกกลับบ้านพักของเขาท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่กำลังตระหนกว่าเกิดอะไรขึ้นกับแดงไม่นานนักร่างของชายวัยกลางคนก็ถูกวางไว้ระเบียงเรือนชาวบ้านตกใจและเข้ามาถามถึงสาเหตุพวกคณะเดินทางอธิบายโดยไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนดีเพราะหาเหตุผลที่จู่ๆเขาเป็นอย่างนี้ไม่ได้ลุงคมก็รีบชักสมุดปกหนังออกมาจากมือของแดงซึ่งทันทีที่สมุดปกหนังหลุดจากมือแดงก็นิ่งสลบเหมือดไปในทันทีลุงคมมองหน้าลุงศรีลุงศรีมองหน้าทุกๆคนจนกระทั่งมาถึงใบหน้าของชบาหญิงวัยกลางคนมองจ้องพวกคณะเดินทางท่าทางของเธอดูเหมือนกับจะรู้อะไรสักอย่างมันแสดงถึงความตระหนกผ่านออกมาจากใบหน้าลุงคมกำลังจะอ้าปากถามทว่าก็โดนชบาพูดตัดบทขึ้นมาก่อนว่า ออกไปจากหมู่บ้านนี้ซะ ออกจากที่นี่ไปโดยไวที่สุดเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งๆท่าทางอันเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันของหญิงผู้มีนามว่าชบาทำให้พวกคณะเดินทางงุนงงพี่ใหญ่ก็รีบถามทันทีว่า แล้วสหายของเราล่ะ หากให้ออกจากที่นี่ตอนนี้ เราก็ต้องเจอกับพวกเสือสมิงเป็นแน่ ไหนจะมีพรรคพวกที่บาดเจ็บอีก ชบาชะงักนิ่งหลังโดนตอกสวนกลับมาเช่นนี้แต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังคงยืนยันคำเดิมขอให้พวกคณะเดินทางออกจากหมู่บ้านสอนรีบขอโทษขอโพยทันทีแล้วก็กล่าวถามว่า ทำไมจู่ๆโกรธพวกเรา ชบามองจ้องหญิงสาวพร้อมกับพูดสวนว่านี่เอ็งขอโทษโดยไม่รู้สิ่งที่เอ็งกำลังก่อให้เกิดงั้นหรือ ได้งั้นข้าจะเล่าให้ฟังไอ้สมุดนั่นนะมันเกี่ยวข้องกับชายน่ากลัวคนหนึ่ง มันน่ากลัวซะยิ่งกว่าผีสางหรือเสือสมิงข้างนอกนั่นซะอีก คิดว่าพวกข้าหนีจากอะไรล่ะมันหลบซ่อนอยู่ที่นี่ผีสางหรือเสือสมิงมันฆ่าเพื่อกินแต่ชายคนนั้น มันฆ่าเพราะเป็นสันดานเพราะความแค้น คนรอบตัวคนที่พวกเองรักทุกคนล้วนต้องตาย พวกคณะเดินทางได้ฟังก็เงียบเป็นเป่าสากไม่รู้จะพูดอะไรดีก่อนที่สอนจะพูดขึ้นว่า ฟังฟังดูแล้วก็ก็ก็ไม่ต่างจากที่พวกเรากำลังเจอเอ็มสยามเทรดดิ้ง ชบาถึงกับชะงักก็รีบถามขึ้นมาทันทีว่าเอ็งว่าไงนะสอนทำหน้างุนงงก่อนมีท่าทีตกใจไม่ต่างจากชบาแล้วก็พูดขึ้นว่า อย่าบอกนะรู้จักเอ็มด้วย ชบาส่ายหัวก่อนตอบว่า หากมีนามว่าเอ็มตัวข้านั้นไม่รู้จัก แต่ถ้าเป็นสยามเทรดดิ้งแล้วก็พวกเรารู้จักดีเลยล่ะ ชายผู้ เข้ามาว่าจ้างสามีของข้า เดินทางหายไปเป็นปีๆกลับมาอีกที ไม่ได้สิ่งใดมีแต่ความสูญเสียโดนตามล่าโดนไล่ฆ่าแม้คนที่ไม่เกี่ยวข้องมันก็ไม่สน คนกว่าครึ่งในหมู่บ้าน ล้วนโดนพวกมันฆ่าล้างบางสิ้น ไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังหาใช่ใครอื่นชื่อของมันชื่อของไอ้เลวนั่นวิริยะ หลายคนงุนงงนอกจากพบที่ออกอาการตกใจทำให้ชบาเห็นในจุดนี้จึงถามว่ารู้จักด้วยงั้นหรือพบรีบตอบกลับทันทีว่า รู้จักสิแต่อาจจะไม่ใช่คนที่รู้จักมักจีดีเขาเป็นคน ไม่ใช่เขาเป็นเจ้าของสยามเทรดดิ้งที่ผมนั้นเคยทำงานว่ากันว่าเขาหายสาบสูญไปนานแล้วไม่รู้ชะตาหลังจากนั้นลูกเขาก็หายไปจะเป็นเขาได้อย่างไรหากว่าเขายังมีชีวิตอยู่ทำไมปล่อยให้สยามเทรดดิ้งล่มสลายอีกอย่างเขาก็มีทุกสิ่งทุกอย่างหากกลับมาทั้งเงินทองอำนาจสิ้นคำพอดีชบาก็สวนกลับทันทีว่า คิดว่ามันจะไม่มีอะไรที่มากมายกว่าสิ่งเหล่านั้นอีกงั้นหรือ แม้ตัวข้านั้นเองจะไม่รู้อะไรมาก แต่ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆกับการเดินทางของพรานแดง พี่ใหญ่ที่นั่งฟังมาสักพักก็พูดขึ้นว่า จะไปยากอะไร รอให้แดงฟื้นแล้วค่อยถามเขาซะสิ ชบาส่ายหน้าก่อนจะตอบกลับว่า จะเชื่อหรือไม่ แดงเขาไม่มีความทรงจำตอนเดินทางหลงเหลืออยู่เลยมันมีแค่ตอนก่อนออกเดินทางแล้วก็ตอนกลับมาแล้วเท่านั้น ไม่ต้องพูดถึงมนต์อาคม ดูเหมือนของเหล่านั้นก็ไม่หลงเหลือด้วยเช่นกัน หากที่เห็นเห็นว่าแกใช้อาคมได้แล้วก็เป็นเพียงแค่สัญชาตญาณอันเคยได้ใช้คลุกคลีอยู่กับมันเป็นเวลานาน มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ร่างกายจดจำได้เท่านั้นทุกคนได้ฟังที่ชบากล่าวเข้าใจทันทีว่าเหตุใดแดงหรือพรานแดงได้มีท่าทีแปลกๆพูดจาวกไปวนมาพวกคณะเดินทางเริ่มจะคิดไม่ตกหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าของชบาก่อนจะหารือแก้ปัญหาต่อไปอย่างไรดี ลุงคมก็พูดขึ้นว่า คงไม่มีทางเลือกแล้วล่ะพรุ่งนี้เราออกเดินทางออกจากที่นี่เพื่อไม่ให้คนในหมู่บ้านเป็นอันตรายไปมากกว่านี้ สิ้นคำไม่ถึงใจจู่ๆแดงก็ลุกขึ้นนั่งเขาเหงื่อแตกโซมกายดวงตาของเขาเบิกโตมือจับคว้าแขนของลุงคมแน่นทำให้ลุงคมและคนรอบๆข้างนั้นตกใจแกพยายามจะแกะมือของแดงออกแต่ว่าแกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ออกทันใดนั้นแดงก็พูดขึ้นว่า ข้าจำได้แล้ว พวกพวกเราตามหาบางสิ่งหวังพลิกชะตาข้าไม่มีคำเรียกมันมีสีแดงฉาน ข้าเดินทางร่วมกับพรรคพวกบ้างล้มหายตายจาก กระทั่งสุดปลายทางการเดินทางมันไม่ได้เป็นอย่างที่วิริยะมันคาดทุกอย่างพลิกตาลปัตรทำให้วิริยะมันไล่ล่าพวกเราตามคำสัตย์สาบานหากการเดินทางไม่เป็นอย่างที่มันต้องการไม่มีอะไรไม่มีอะไรหยุดยั้งมันได้แล้วชายวัยกลางคนนามว่าแดงกล่าวด้วยท่าทางเหมือนกับคนวิกลจริตก่อนจะปล่อยมือจากลุงคมชายวัยกลางคนไม่รอช้าชักมือกลับโดยไวก่อนพูดขึ้นว่า แดง นั่นหมายความว่าเอ็งเคยไปเดินทางผจญภัยข้ามสามภพมาแล้วงั้นเหรอโดยร่วมกับไอ้ปริยะอะไรนั่นแล้วพวกเอ็งก็หักหลังมันทำให้ในตอนนี้มันไล่ล่าพวกที่เดินทางกับมัน เอ็งหยุดมันไม่ได้ข้าเข้าใจถูกไหมชายวัยกลางคนอย่างแดงพยักหน้าเอาล่ะครับเรื่องราวยังคงงุนงงสับสนในไม่ช้าคงได้รับความกระจ่างโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบภาคสองหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่